พระเจ้าวรวงศ์เธอ พระองค์เจ้าสิริภาจุฑาภรณ์ทรงถวายผ้าพระกฐินประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ วัดธาราทิพย์ชัยประดิษฐ์ จังหวัดเชียงใหม่ พระเจ้าวรวงศ์เธอ พระองค์เจ้าสิริภาจุฑาภรณ์เสด็จไปยังวัดธาราทิพย์ชัยประดิษฐ์ อำเภอแม่แตง จังหวัดเชียงใหม่ ทรงถวายผ้าพระกฐินประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ซึ่งกองทุนพระเจ้าวรวงศ์เธอ พระองค์เจ้าสิริภาจุฑาภรณ์และผู้มีจิตศรัทธาร่วมกันจัดขึ้นเพื่อนำปัจจัยสร้างกุฏิสงฆ์โรงครัวและสมทบทุนเพื่อบำรุงค่าน้ำค่าไฟ รวมไปถึงทำนุบำรุงศาสนสถานและถาวรวัตถุภายในวัด ทั้งนี้เมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด พระเจ้าวรวงศ์เธอ พระองค์เจ้าสิริภาจุฑาภรณ์ ขณะทรงดำรงพระอิสริยยศ พระเจ้าหลานเธอ พระองค์เจ้าสิริภาจุฑาภรณ์ ขณะทรงศึกษาในระดับศิลปศาสตร์บัณฑิต มหาวิทยาลัยศิลปากร ได้เสด็จไปทรงศึกษาศิลปกรรมล้านนาในพื้นที่ภาคเหนือ เพื่อใช้ประกอบการศึกษาศิลปะนิพนธ์ โดยทรงเข้าเยี่ยมชมวัดธาราทิพย์ชัยประดิษฐ์ และทรงพบว่าวัดมีความชำรุดทรุดโทรมมาก หลังจากทรงสำเร็จการศึกษาในระดับปริญญาตรีแล้ว มีพระประสงค์ที่จะทรงใช้ความรู้ที่ทรงศึกษามาในการบูรณะปฏิสังขรณ์ศาสนสถานแห่งนี้ให้สมบูรณ์มั่นคงถาวรสืบไป โดยทรงรับวัดธาราทิพย์ชัยประดิษฐ์ไว้ในพระอุปถัมภ์ สำหรับการบูรณะวิหารปฏิบัติธรรมของวัดทรงได้รับแรงบันดาลพระทัยจากบทพระราชนิพนธ์ของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรเรื่องพระมหาชนก โดยมีพระประสงค์จะสร้างสรรค์งานจิตรกรรมฝาผนังรูปแบบศิลปะล้านนาในแนวใหม่ เป็นการผสมผสานศิลปะล้านนาแบบเดิม กับการนำเสนอคุณค่าของศิลปะไทยร่วมสมัย ซึ่งเป็นการหล่อหลอมคุณค่าวัฒนธรรมจากอดีตจนถึงปัจจุบัน ด้วยการสร้างสรรค์เฉพาะตน แสดงถึงความเป็นจิตรกรรมฝาผนังแบบล้านนาร่วมสมัย ให้สอดคล้องกับพระราชประสงค์ของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรให้ประชาชนได้เข้าใจถึงเนื้อหาเพื่อประโยชน์ในการดำเนินชีวิตอย่างรู้เท่าทันกับการเปลี่ยนแปลงของสภาวะสังคมปัจจุบัน ส่วนฝาผนังด้านหน้าพระประธานเป็นพระบรมสาธิสลักษณ์พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร นอกจากนี้ทรงสร้างพระพุทธปฏิมาสิริภานิรมิตเป็นพระประธานในวิหาร เชิญอักษรพระปรมาภิไธยภปรประดิษฐานบนกลีบบัวในตำแหน่งผ้าทิพย์ ได้รับพระราชทานนามจากพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรมีความหมายว่าพระพุทธปฏิมาที่พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าสิริภาจุฑาภรณ์ทรงสร้างขึ้นเพื่อถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร โอกาสนี้ประธานพระวโรกาสให้แม่ชีธิติพรวินิจฉัยกุลเฝ้าถวายเงินสมทบทุนสร้างกุฏิสงฆ์วัดธาราทิพย์ชัยประดิษฐ์และประธานตราตั้งเป็นกรรมการวัดแก่คณะกรรมการวัดพร้อมประธานของที่ระลึกแก่ผู้มีจิตศรัทธาที่บริจาคเงินบำรุงพระอาราม และในการนี้พระอธิวัตรรัตนวันโนเจ้าอาวาสวัดถวายของที่ระลึกจากนั้นเสด็จไปยังลานหน้าวิหารทอดพระเนตรการแสดงชุดพญาอุชูนาคราชบูชาปกปักรักษานครพิงค์เชียงใหม่แสดงโดยนักศึกษาสาขาวิชาศิลปะการแสดงคณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์มหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่พระวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าเฉลิมศึกยุคลเสด็จไปยังโรงเรียนห้องสอนศึกษาในพระอุปถัมภ์สมเด็จพระเจ้าภคินีเธอเจ้าฟ้าเพชรรัตนราชสุดาสิริโสภาพนวดีตำบลจองคำอำเภอเมืองแม่ฮ่องสอนจังหวัดแม่ฮ่องสอนในการประทานเข็มที่ระลึกและรางวัลแก่ข้าราชการและบุคลากรที่เข้ารับตำแหน่งหน้าที่ใหม่ประทานเข็มเกียรติคุณแก่ข้าราชการครูบุคลากรทางการศึกษาที่ปฏิบัติหน้าที่ครบ ยี่สิบ ปีและ สิบ ปีรวมจำนวน สามสิบเจ็ด คนประทานรางวัลนักเรียนคนดีสีห้องสอนประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด แก่นักเรียนที่เรียนดีและมีความประพฤติตนดีจำนวน เก้า คน โรงเรียนห้องสอนศึกษาเดิมชื่อโรงเรียนหลวงจัดตั้งขึ้นเมื่อปี สองพันสี่ร้อยสี่สิบห้า ในพื้นที่ศาลากลางเวียงตำบลจองคำอำเภอเมืองแม่ฮ่องสอนพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวได้พระราชทานชื่อว่าโรงเรียนห้องสอนศึกษาและในปี สองพันห้าร้อยสิบห้า ทั้งนี้ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง สมเด็จพระเจ้าภคินีเธอเจ้าฟ้าเพชรรัตนราชสุดาสิริโสภาพนวดีทรงพระกรุณารับโรงเรียนห้องสอนศึกษาไว้ในพระอุปถัมภ์พร้อมทั้งพระราชทานพระอนุญาตให้ชื่อเป็นทางการว่าโรงเรียนห้องสอนศึกษาในพระอุปถัมภ์สมเด็จพระเจ้าภคินีเธอเจ้าฟ้าเพชรรัตนราชสุดาสิริโสภาพนวดี ปัจจุบันเปิดการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่งถึงหกมีนักเรียน หนึ่งพันแปดร้อยสิบสาม คนครูและบุคลากร หนึ่งร้อยยี่สิบ คนมีนายอัมพวานอิตุพรเป็นผู้อำนวยการโรงเรียน ในการนี้เสด็จไปทอดพระเนตรพื้นที่ภายในโรงเรียนห้องสอนศึกษาในพระอุปถัมภ์เตรียมไว้สำหรับการก่อสร้างหอพักนักเรียนชาติพันธุ์แห่งที่สองเพื่อเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระเจ้าภคินีเธอเจ้าฟ้าเพชรรัตนราชสุดาสิริโสภาพนวดีเนื่องในวาระ หนึ่งร้อย ปีวันประสูติ ยี่สิบสี่ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปดโดยมูลนิธิเพชรรัตน์สุวัฒนาร่วมกับผู้มีจิตศรัทธาสนับสนุนงบประมาณ ด้านการก่อสร้างอาคารหอพักนักเรียนโรงเรียนห้องสอนศึกษาในพระอุปถัมภ์สำหรับนักเรียนที่มีความต้องการพิเศษและนักเรียนกลุ่มชาติพันธุ์ซึ่งอาศัยอยู่ในพื้นที่ห่างไกลนั้นมีวัตถุประสงค์เพื่อเพิ่มโอกาสทางการศึกษาทำให้นักเรียนไม่ถูกชักพาออกจากระบบการศึกษาสามารถฝึกอาชีพอุปนิสัยและคุณลักษณะที่พึงประสงค์ให้เป็นพลเมืองที่มีคุณภาพตามพระบรมราโชบายด้านการศึกษาในรัชกาลที่หกและในรัชกาลปัจจุบัน จากนั้นเสด็จไปยังอาคารหอพักนักเรียนโรงเรียนฮ่องสอนศึกษาในพระอุปถัมภ์บริเวณพื้นที่ข้างท่าอากาศยานแม่ฮ่องสอน ซึ่งได้พระวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าเฉลิมศึกยุคลเสด็จไปทอดพระเนตรและตรวจเยี่ยมความเป็นอยู่และแปลงเกษตรของนักเรียนเป็นประจำทุกปี โอกาสนี้มีพระปฏิสันถานด้วยนักเรียนชาติพันธุ์ต่างๆที่พำนักในหอพักพร้อมทั้งประทานทุนมูลนิธิเพชรรัตน์สุวัฒนาเพื่ออาหารกลางวันสำหรับนักเรียนในหอพักแห่งนี้ด้วย